เดี๋ยวฟังเสียงก่อน โอ้เบสแน่นมาก โอ้โหเจ้า <coughs> ตัวนี้ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับผม Made in Japan Morris นะครับ อ่า เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวที่ขายไปก่อนหน้านี้กับตัวนี้คนละตัวกันนะ เดี๋ยวผมจะลงให้เป็นตัวที่สองแล้วกันนะครับผม อ่ะ สภาพดีนะ สภาพสวย นี่ดูลายไม้ข้างหลังก่อน <laughs> แจ๋ว โอ้ย ลายไม้สวยมากนะครับ นี่ ลายไม้ลึกมาก เดี๋ยวฟังเสียงคร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน โอ้เสียงดีมากเลยตัวเนี้ย คือจริงๆอ่ะกีตาร์ต่อให้เป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเสียงมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับผมบางทีกีตาร์ที่มันผ่านการใช้งานมาเยอะๆตัวนั้นน่ะเสียงดี ผมเคยเทียบแล้วพวก Yamaha Morris ต่อให้มันเป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันผลิต เนื้อไม้เดียวกันเลย เนื้อเสียงไม่เหมือนกันนะครับผมมันคือมันมันหลายปัจจัยกีตาร์บางที เขาเรียกอะไรอะแรงสั่นสะเทือนของเนื้อไม้อะไรประมาณนี้คือเนื้อไม้ไหนที่คนใช้เยอะๆผ่านการใช้งานมากับกีตาร์ที่วางไว้เฉยๆเก็บสะสมวางไว้ในนอนกล่อง ถ้าเอามาเทียบกันจริงๆอ่ะ สู้ตัวที่ ตัวที่ตัวที่ใช้งานมาเยอะๆไม่ได้เลยเนื้อเสียงจะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับผมอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลย อุ้ยเบสแน่นเลยตัวเนี้ย แจ๋ว ผมแนะนำให้เอา <coughs> ผมแนะนำให้เอาไปเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายใหม่นะ หาสายดีๆใช้เลย พวก D'Addario พวก Elixir ของแท้ใช้ไปเลยนะครับผม กีตาร์เนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่า sound มันเปิดมาขนาดนี้แล้ว หาสายดีๆใช้เลย เบอร์สิบเอ็ดก็ได้ ถ้ากลัวเจ็บนิ้วก็ใช้เบอร์สิบก็พอนะครับผม เสียงดีมากเลย โอ้เล่นแล้วติดมือ โอ้เล่นแล้วติดมือตัวนี้ โอเค เล่นนานแล้ว โทษที อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยนะครับผม ผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผม นี่เนื้อไม้สวยมากนะครับผม ลูกบิดเหล็กครอบนะครับผม ตอก Morris ด้านหลังสวยมากเลย ข้อ มันจะมีรอยตรงนี้ อ่า เล่นมือสองคือนักรบมันย่อมมีบาดแผลอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับผม ไม่มีผลกับการเล่นนะครับ ทัชชิ่งต่ำ ไม่ต่ำมาก ไม่สูงมากจนเกินไป เอาลงอีกได้เยอะนะครับ ทัชชิ่งประมาณนี้ผมแต่งไว้ให้ดีสุดแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปทำแล้วนะ เชื่อผม เพราะว่าถ้าต่ำมากจนเกินไปหางเสียง sustain มันจะหายหมดเลย ข้างหน้า เอ้ย ให้ดูข้างหลังก่อน ข้างหลัง อุ้ยลายไม้สวยมากตัวนี้ สวยจริง สวยมากเลย ก็อาจจะมีรอยตรงนี้เล็กน้อย อ่า อย่าไปซีเรียส ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปแค่นั้นเอง สภาพดีมากเลยนะ บอกบอกไว้ก่อน ก็อาจจะเป็นพวกริ้วรอยแค่นั้นเอง สภาพยังยังดีอยู่ไม่ถือว่าดีมาก ก็ยังใช้ได้อยู่ สภาพดีเลย อ่ะ นี่ลายไม้นะครับผม ข้างๆแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้ด้วยนิดหน่อยนะครับผม อ่า สวย ตัวนี้สวยนะครับ เสียงดีด้วย ก็หลักๆ หลักๆเลยก็คือตรงตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผม ผมชอบมากเลย โรสวูดลายไม้แบบเนี้ย โอเค สายที่ขึ้นให้จะเป็นเบอร์สิบ ข้างหน้าสวยเลย อาจจะมีช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป ก็ไม่เยอะนะครับผม อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ติดคราบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ขาวๆ อ่ะ เนี่ย ก็มี ก็ประมาณเนี้ย เล็กน้อยเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ ตำหนิเล็กน้อยแค่นี้เองนะครับผม สวย โดยรวมแล้วสวยเลย สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบนะครับ โอ้แจ๋ว ตัวนี้ผมเอาแค่ สามพันเก้าร้อย พอ ท่านใดสนใจพร้อมปิดได้เลยนะ ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางนะครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำนะครับ อ่า อ่า ถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวเลย ไม่ต้องคอมเมนต์นะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย ถ้าสนใจจริงๆ ผม ผม ผมเคยมีปัญหากับลูกค้าที่คอมเมนต์ ผม ผมไม่เอาเลยลูกค้าแบบนี้ <laughs> ขอโทษจริงๆ อันนี้ อันนี้ขอโทษ คือเขาคอมเมนต์มา แต่คนที่เขาซื้อจริงอ่ะเขาทักส่วนตัวมา ผมก็บอกว่า เอ้ยพี่ คนที่เขาทักมาเขาปิดไปแล้ว แต่คนที่คอมเมนต์มาไม่ยอมทัก อ่ะ พอผมโพสต์ปิด แต่คอมเมนต์ว่าผมคอมเมนต์มาก่อน ทำไมไม่ให้ผมก่อน อ่ะ เนี่ยมันจะมีปัญหาแบบเนี้ยนะครับผม อันนี้คือถ้าสนใจโทรมาเลย แอดไลน์มาเลย ทักแชทมาเลย ลูกค้าที่เคยซื้อกับผมเยอะๆ จะรู้จักกันดี โอเค เอาแบบนี้ ผมสะดวกแบบนี้นะครับผม <laughs> เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืม สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อยถ้วนนะครับผม อ่า ค่าจัดส่งรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลย ถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามานะครับผม ฝากด้วยนะ ลายไม้สวยๆนะครับผม ดับเบิลยู ยี่สิบ Made in Japan Morris ขอบคุณมากครับ